สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอนุกอีกแล้ว วันนี้ก็ควรค่าแก่เวลาที่นุกจะมาสอน Fibonacci ให้กับทุกคนเนอะเพราะว่ามันเป็น basic แล้วก็ ทุกหน้าเทรดของนุกเนี่ยใช้ Fibo หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Elliott Wave อ่า Scalping daytrade ทุกอย่างอะนุกใช้ Fibo หมดเลย ก็เลยคิดว่าถ้าเพื่อนๆเอา Fibo ไปใช้เป็น Confluence หนึ่งใน Confluence กับหน้าเทรดของเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะยิ่งแม่นยิ่งขึ้นอ่ะเนอะแล้วก็ Fibo เนี่ยมันเป็นเหมือนไม้บรรทัดอ่ะเนอะทุกคนอ่าในการวัดราคาว่าเฮ้ยเราควรจะ buy ตรงนี้นะ เราควรจะ sell ตรงนี้นะ หรือหาเป้าทำกำไรเนี่ยก็ยังทำได้เนอะเพราะฉะนั้นนุกสรุปคร่าวๆว่า Fibo เนี่ยมันก็เหมือนเป็นไม้บรรทัดละกันให้ทุกคนรู้ว่าเออเราเราควรจะซื้อจะ buy ตรงไหนโอเคเนอะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามา อ๋อเออนุกลืมเลยว่าตอนนี้นุกมาดูแลลูกค้าคนไทยให้กับทาง Atos Broker นะทุกคนถ้าใครอยากเปิดพอร์ตกับทาง Atos เนี่ยก็แจ้งอ่าแจ้งนุกมาได้เนอะหรือใครอยากทำ ไอ บี สนใจอยากทำ ไอ บี อย่างเงี้ยก็ทักมาหานุกได้เนอะก็เดี๋ยวนุกจะเป็นคนดูแลให้แล้วก็ประสานงานให้เนอะก็ทาง Atos เนี่ย อ่าเป็นโบรกเกอร์ที่ได้ A book เนอะมันจะมีหลายมันจะมีหลายเกรดเนอะโบรกเกอร์อ่ะมันก็อ่า Atos เนี่ยเป็น A book ก็คือสูงสุดแล้วแล้วก็ฝากถอนเนี่ยนุกลองใช้ เอ็ม ที โฟร์ เขามาสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วโอเคเลยฝากถอนอะไรเงี้ยไว แล้วก็กราฟไม่ค้างเนอะอืมรัน อี เอ ได้ด้วยนะอันเนี้ย ก็ใครที่สนใจก็ทักมาบอกนุกได้เดี๋ยวนุกจะอ่าดูแลให้เนอะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคแล้วนุกจะขออารามพบทก่อนเนอะว่าเออเพื่อให้เกียรติเขานิดนึงก็ Fibonacci เนี่ยมันก็ค้นพบโดยตาคนนี้แหละลีโอนาร์โดเนอะ เออซึ่งตอนนี้การใช้ Fibonacci เนี่ยมันมันมันใช้สำหรับอ่าในการอธิบายการเคลื่อนไหวของราคาไม่ว่าจะเป็นตลาดเซ็ตตลาด Forex ทีเฟก คือมันใช้ได้ทุกตลาดเลยนะอืมแล้วก็ สัดส่วนของ Fibo เนี่ยอ่าไม่ได้ใช้แค่ในเขาเรียกว่าในการเทรดอย่างเดียวนะทุกคนอ่ามันไปทุกวงการอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกที่เขาใช้สัดส่วนในการออกแบบตึกอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้สัดส่วน Fibonacci หรือว่าแม้กระทั่ง อ่าร่างกายเราเนี่ยก็เป็นสัดส่วน Fibonacci นะทุกคนจริงๆลองถ้าใครสนใจอะลองเข้าไปหาอ่านใน Google ได้เนอะโอเคนุกก็จะพูดแค่นี้แหละ อันนี้ก็ มาเป็น Fibonacci sequence นะอันนี้นุกก็อยากให้ทุกคนรู้ไปคร่าวๆแต่ไม่ต้องจำเนอะ อืมเดี๋ยวถ้าอันไหนสำคัญเดี๋ยวนุกจะบอกทุกคนเองเนอะ อ่าไอ Fibonacci เนี่ยมันเกิดมาได้ไงมันเกิดจากการเอาตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ หนึ่งเนี่ยมาบวกกันเรื่อยๆเช่นศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หนึ่งบวกสองได้สาม สองบวกสามได้ห้า สามบวกห้าได้แปดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเป็นพันเลยอืมทีนี้ ทีนี้ เขาก็ลองเอาเอาเลขตัวหน้าเลขตัวหน้าแปดสิบเก้าหารหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยอืม มันจะได้ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ทุกคนอืมแต่ว่าไอ ตรงเนี้ยมันจะมันจะไม่ได้ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะ อืม มันแต่ว่าพอเลขเยอะขึ้นอ่ะ มันจะกลายเป็น หนึ่งจุดหกหนึ่ง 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 ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะแบบไปเป็นหมื่นเป็นแสนนะมันก็จะได้ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ทุกคน อืม ทีนี้ถ้าเราลองเอาเลขตัวตัวหลังอะมาหารตัวหน้า มันก็จะได้ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด อืม ซึ่งเขาก็เลยมองว่าไอ้เลขสองตัวเนี้ยคือ หนึ่งจุดหกหนึ่ง กับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ย อ่า ตรงนี้มันนุกพิมพ์ขาดไปหน่อยนะ มันคือ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด กับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ย เป็น golden ratio โอเคนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นุกตีเห็นป่ะ เวลานุกบอกว่าเฮ้ยเป้ามันถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้ว หรือว่าเฮ้ยมันลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วอ่ะ มันก็มาจากเลขตัวนี้แหละ โอเคเนอะ ตรงนี้ไม่ต้องจำ คือให้ให้ให้รู้ไว้ว่ามันมายังไงเฉยๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยมา คอมนุกอ่าคอมนุก โอเค ทีนี้อันนี้แหละที่ต้องจำก็คือ Fibonacci ratio จริงๆมันก็ไม่ต้องจำก็ได้เนอะ แต่ว่าเออจดไว้หน่อยก็ดี อ่า อันนี้จะเป็นตัวเลขที่นุกใช้ประจำนะ อันนี้ชุดนี้ ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ เดี๋ยววันนี้นุกจะมาสอนตัวเลขชุดแรกก่อนเนอะ เป็น Fibo retracement อืม ไออันเนี้ย ถ้านุกจำไม่ผิดใน เอ็ม ที โฟร์ กับใน Trading View อะเวลาเราคลิก Fibo retracement อะมันจะขึ้นตัวเลขอันเนี้ยมาให้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราก็ลองไปเทียบดูว่าเออ มันมันมีครบไหมนะ อืม อันนี้คืออันที่นุกใช้เลยนะ โอเค ไปต่อจ้า ทีนี้ Fibo มันมันมันมีอะไรบ้าง อืม นุกก็จะแบ่งออกเป็น อ่าเขาเรียกว่า สี่ หัวข้อย่อยละกัน เป็น Fibo retracement Fibo projection extension reverse extension นะ ซึ่งไอ้ reverse extension เนี่ย advanced เกินไปเนอะ อืม แล้วถ้านุกสอนไปถึงเนี่ย ทุกคนต้องงง งงเป็นตาแตกแน่เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนุกจะมาทำคลิปสอน สาม ตัวนี้ แต่ว่าจริงๆใช้แค่ สาม ตัวเนี้ยก็ก็ครบองค์ประกอบมันแล้วแหละ มันควรค่าแก่การรู้แล้ว แล้วก็แต่ละอันเนี่ยมันก็มีหน้าเทรดเล็กๆน้อยๆของมันด้วยนะ ซึ่งนุกก็ใช้ประจำเลย เดี๋ยวจะมาสอน โอเค ทีนี้ retracement เนี่ยใช้ยังไง อ่ะจำไว้นะทุกคน retracement ย่อรับ แปลว่าอะไร ราคาขึ้นไปถึงแล้ว แต่ว่าฉันน่ะยังไม่ได้ของเลย ฉันจะรอซื้อของถูก จะมันจะลงมาที่เท่าไหร่ มันคือการย่อรับ งงไหม ย่อรับ ย่อรับ อืม ส่วน projection เนี่ยใช้วิการอ่า ใช้การหาเป้า สมมุติเรามีของมาแล้ว แต่ว่าเฮ้ยเราไม่รู้เลยว่าจะไปขายตรงไหนอะเราก็ใช้ Fibo projection ในการหาเป้าในการเอาของไปปล่อยได้อ่ะฮะ แล้วก็ Fibo extension เนี่ยใช้หาเป้าในการขายเหมือนกัน สมมติว่าเรามีของมาแล้ว เราควรจะเอาไปขายตรงไหน ก็ใช้จะใช้ Fibo extension เนอะซึ่งมันจะใช้ประกอบกับ projection extension เป็น confluence เยอะๆแหละ เดี๋ยวนุกจะค่อยมาว่ากันอีกที แล้วก็ extension เนี่ยใช้ในการหาเป้า false break ได้ด้วยเนอะส่วน reverse extension เนี่ยก็คือเอามาจับกับอ่า confluence อื่นๆอีก แล้วก็เป็นการหาเป้าที่ค่อนข้างแม่นมาก แต่ว่าอันเนี้ยมันจะลงลึกมากอารมณ์ว่าอ่าไปใช้กับ Elliott Wave อะไรอย่างเงี้ย นุกก็อาจจะไม่พูดถึงข้อสี่เนอะโอเค ส่วนวันนี้นุกจะมาสอนแค่ Fibo retracement นั่นแหละ เพราะว่ามันดูเหมือนไม่เยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวนุกจะพาไปดูกราฟจริงด้วย แล้วก็ไปดูหน้าเทรดจริงๆด้วยเนอะทุกคนปะเราไปกันเลย Fibo retracement เนี่ยมันมันมันใช้ง่ายมากเนอะก็สมมตินะ สมมตินะ ราคามันฟึบฟึบขึ้นมาแล้วโหฉันยังไม่มีของเลยอะไม่มีของ แล้วจะไปรับตรงไหนอะจะมาซื้อตรงนี้หรอ มันดอยนะ ซื้อตรงนี้โหแพงมาก งั้นเดี๋ยวเรารอราคามันถูกลงมาก่อนละกัน ทีเนี้ยเราก็กางดิไม้บรรทัดเหมือนไม้บรรทัดอะศูนย์ตรงเนี้ยคือหนึ่งร้อยมันก็จะลงมาที่แนวนี้เห็นปะสามแปดจุดสองห้าสิบหกสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดสิบแปดจุดหกอืม ก็จะเป็นแนวในการซื้อของขึ้นไป เพื่อเพื่อเราคาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้ฮะคิดออกไหม sell ก็เหมือนกัน โอ้ยเขา sell กันมาแล้ว ฉันน่ะตกรถไม่มีของแล้วเนี่ย แล้วจะมา sell ตรงไหน เรารอของให้มันขึ้นมาก่อนละกัน แล้วก็วัดตาม Fibo วัดไป จะมารับตรงไหน งงไหม เพื่อที่เราคาดหวังว่ามันจะลงต่อ โอเค เข้าใจเนอะ ทีนี้แล้วแนวไหนล่ะ ที่เราควรจะรับอะไม่มีใครรู้นะทุกคน ไม่มีใครรู้ว่า อ่า มันจะลงมาแนวนี้ แนวนี้ แนวนี้ แนวนี้นะ อืม แต่มันก็จะไปดูกับ confluence อื่นๆได้ เช่น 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 เฮ้ย มันลงมาที่หกสิบเอ็ดจุดแปดอะลงมาตรงนี้ สมมตินะ ลงมา อันนี้แล้วกัน ลงมาที่สามแปดจุดสอง แล้วก็ ตรงเนี้ย โห มันมี demand supply zone อะทุกคน โห indicator มันแบบมาพอดีเลย มันก็ต้อง buy ไหม ถูกไหม แต่สมมติว่ามันลงมา มันลงมาที่ยี่สิบสามจุดยี่สามจุดหก แล้วมันไม่มีเหตุผลอื่นประกอบเลยอะเช่น มันมีแค่ Fibo อะ price action ก็ไม่มา indicator ก็ไม่มา ตรงนี้ไม่มีโซนอะไรเลย เป็นนุกนุกก็ไม่รับนะ ถูกไหม เพราะว่าหนึ่งเหตุผลกับห้าเหตุผลหรือหกเหตุผลเนี่ยมันมันเทียบกันไม่ได้ นุกก็จะเข้าอะไรที่มันมีเหตุผล support เยอะๆ อันนี้นุกก็เลยจะมาอธิบายว่าเออให้ให้ทุกคนลองเอา Fibo ไปใช้กับหน้าเทรดตัวเอง ดูเพื่อเป็น confluence อีก confluence หนึ่งได้เนอะอืมทีนี้มาถึงเรื่อง trick อันนี้คือสอนจบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูกราฟจริง แต่ว่าอันเนี้ยคือของแพง <laughs> เป็น trick เป็น trick ว่าสมมตินะ ทุกคนจำคลิปเรื่อง truncated zigzag ที่นุกสอนไปได้ไหม อี พี หนึ่ง อันนั้นสำคัญมากนะ มันจะมีกฎอันนึงที่ ไหนไหนนุกขอวาดก่อน มันจะมีกฎอันนึงที่ซิกแซกจำได้ไหม โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เราไม่ชอบเอาใหม่ มันจะมี กฎอันนึงที่ ขาเนี้ย ห้ามลงมาเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ถ้าไม่ถ้าไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด อ่ะ จะเรียกว่าซิกแซก แล้วจำได้ไหมว่าซิกแซกอ่ะ มันมี high ใหม่เสมอ คือมันจะมี high สูงกว่าอันนี้ get ปะ พอทุกคนพอจับทางออกไหมว่านุกจะเสืออะไร เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นโอกาสอะโอกาสที่ราคามันลงมา Fibo ตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย อ่าศูนย์ถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดอะมันมีโอกาสที่ราคาจะทำ high ใหม่ได้ แต่ว่าถ้าราคามันลงมาโซนเนี้ย ลงมาข้างล่างเนี่ย โอกาสในการทำ high ใหม่อะโอกาสที่มันจะแบบขึ้นไปทำ high ใหม่น่ะ มันก็มันก็น้อยงงปะ เข้าใจเนอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกคนลองดูนะ เนี่ยสมมติว่าเราเราเรามองเป็นภูเขาแล้วกัน แล้วทุกคนอะ โหเนี่ยเราตกเหวมา ถ้ามันตกเหวมาแค่เนี้ยโอเค เรายังปีนขึ้นได้ เรายังเรายังมีแรง get ไหม เท่านี้แหละ โอ้โห ฉันยิ่งปีนขึ้นได้เลย เข้าใจใช่ปะแต่สมมติว่าลงมาอย่างเงี้ย ลงมาโอ้โห ตกเหวมาขนาดเนี้ย เราชันด้วยนะ ยิ่งชันอะไรอย่างเงี้ย กว่ามันจะไต่ขึ้นไปได้เนี่ย มันแรงมันหมดก่อนอะทุกคน มันก็อาจจะเป็นอย่างนี้ลงไป get ใช่ปะ เนอะ เพราะฉะนั้นหน้าเทรดหนึ่งนุกเนี่ยที่มันที่ที่จะทำให้นุกมั่นใจในการเปิดออเดอร์แล้วก็ถือ run เนี่ย นุกก็จะใช้ Fibo เนี่ยในการวัด โอเคปะ เนอะ เพราะฉะนั้นก็ให้ไปสังเกตโซนนี้เนอะหรือว่าใครจะไปดูคลิปอ่า truncated zigzag นุกก็ได้เนอะอันนั้นสอนสอนละเอียดดูแล้วก็ลองเอามาประยุกต์ใช้กับ Fibo ที่นุกสอนวันนี้ดูเนอะมันมันมันจะเห็นภาพมากขึ้น โอเคเนอะ get เนอะเดี๋ยวเราไปดูกราฟจริงกันเลยดีกว่ามา กราฟเอ้ยไม่ออก เอ โอเค เดี๋ยวนุกจะพาไปดู กราฟทองแล้วกัน เพราะว่า Fibo ใช้กับกราฟทองมันจะมีหน้าเทรดหนึ่งที่ค่อนค่อนข้างที่จะแม่นมาก เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็น time frame day นะทุกคน อืม สมมุตินะ นุกก็จะเอามายำเลยนะ <laughs> เอามายำ โอ้โห ตรงนี้เบรกโครงสร้างแล้วปึ๊บ สมมติโซนนี้เบรกโครงสร้างแล้วเฮ้ยฉันจะ sell มา ลงมาฉันจะ sell ฉันยังไม่ได้ sell เลย ฉันอยาก sell วัด Fibo เนี่ย มันคือตัวนี้นะทุกคน นี่ retracement แล้วก็ลองไปกดดูถ้ามันตัวเลขไม่เหมือนที่นุกให้ไปต้นคลิปอะทุกคนก็ไปเพิ่มได้เดี๋ยวนุกจะ นุกจะ นุกจะให้ดูอันนี้ก่อน นี่แล้วก็คลิกขวาตั้งค่าเห็นปะมันมันจะตั้งค่าตรงตัวเลขได้ อันนี้ก็จะเป็นเห็นปะยี่สิบสามจุดหก สามแปดจุดสอง ห้า หกเอ็ดจุดแปด เจ็ดแปดจุดหก โอเคนะแต่นุกจะเอาอันนี้ออกก่อน อืม มันก็จะเป็นแบบนี้ ทุกคนก็ไปตั้งไปตั้งค่าได้ตามถ้ามันไม่มีก็ไปเพิ่มตามที่นุกบอกไว้เนอะเนี่ยสมมติว่าเฮ้ยราคาลงมาแล้วเราไม่มีของเลยอะ เออตกรถอะแต่ว่าจะไปไป sell ตรงนี้หรอโหมันมันดูแบบ มันดูไม่ได้อะมันดูแพงอะเพราะฉะนั้นเราก็วัด Fibo เอาหนึ่งร้อยมาไว้ตรงนี้ เอาศูนย์มาไว้ตรงนี้เห็นปะ มันย่อมาหกเกือบหกสิบเอ็ดจุดแปดเห็นปะ อ่ะไปต่อเฮ้ยอันนี้ราคาไปแล้วนะเฮ้ยมามาถึงตรงนี้แล้วเฮ้ยฉันก็ยังไม่ได้ของอ่ะเออแต่ว่าจะไปตามของไม่กล้ารอย่อก่อนวัดดิวัด Fibo เอา อ่ะลงมาสามแปดจุดสองอ่ะสามแปดจุดสองเฮ้ย เออ จะ sell เร็วไปไหมก็มาดูมีอะไรเนี่ย เอช อาร์ Fib อ่ะมีโซนอะไรตีให้หมดอะทุกคนอ่ะมีโอ้โห indicator มาทุกอย่างมาก็ต้อง sell แล้วแหละถ้ามาเหตุผลมาขนาดเนี้ยเข้าใจใช่ไหม อ่ะสมมติว่านุกนุกเปิดไว้นะอ่ะ ลงมาอีกลงมาอีกสมมติว่าลงมาถึงนี่แล้วโอ้ยยังไม่มีของเลยอยาก sell อยาก sell จะไปตามหมอไม่กล้าตามเดี๋ยวรอของรอมันถูกกว่านี้ละกันก็ตี Fibo เห็นไหมเนี่ยแล้วก็มา หกสิบเอ็ดจุดแปด มาโซน เอส อาร์ Fib โซน Demand Supply โซนอะไรก็ว่าไปก็ sell ลงมา โอเคนะถ้ามาโอ้โหมี Price Action อีกเนี่ยอ่ะโอ้โหมี Engulf Price Action Indicator มาปึบปับปึบปับยังไงหนูก็ต้อง sell อะเข้าใจใช่ไหมแต่ถ้ามันมีเหตุผลว่าแบบเฮ้ย เช่น เอ้ยย่อมาว่ะแล้วมันมาแค่เนี่ยยี่สิบสามจุดหก เออ Price Action ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีโอ้โห เป็นนุกนุกก็ไม่ sell ถ้ามันมีเหตุผลแค่ Fibo อย่างเดียวนุกก็ไม่ sell นะนุกจะไปจับกับ Confluence ตัวอื่นๆ โอเคปะเห็นเห็นภาพเนอะทุกคน อืมแล้วก็ Fibo อันเนี้ยมันมันจับอย่างนี้ได้เนอะสมมติว่าสมมติสมมติ ฟึบฟึบอันนี้ให้ทุกคนเห็นก่อนสมมติว่าเราเห็นแค่เนี้ย เราเราเราเห็นแค่นี้ใช่ปะ เนี่ยเราก็จับ Fibo แล้วเราก็จับอีกชุดหนึ่งได้ตรงนี้เป็นชุดใหญ่ก็คือเอา high นี้แล้วก็เอาตูดมาที่ราคาล่าสุด ก็เป็น confluence อะทุกคนก็ลองไปศึกษาดูลองลองไปทำดูอืมแต่จะจับชุดเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นดูคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูหน้า buy กันบ้าง หน้า buy หน้า buy หน้า buy ตรงนี้อะ ไปดู time frame อันนี้ time frame day เนอะเดี๋ยวหนูย่อยไป time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วกัน มันใช้ได้มันใช้ได้ทุก time frame นะทุกคน แต่ทองตรงนี้มันเป็นขาลงเดี๋ยวนุก จะไปจับขาขึ้น อันนี้ก็ได้อะ โซนตรงนี้ สมมติว่าหูขึ้นขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว อยากอยาก buy อะแต่ว่า buy แบบไม่ทันเลยอะเราก็ จับไป อืม สมมติอันนี้ ขานี้ลงมาสามแปดจุดสองเห็นปะแล้วก็มี confluence อีก โอ้โห มีมีโซนตรงนี้อีกอะไรเงี้ย แล้วก็ไปไล่ดูมีโซนอะไร แล้วก็รับอะไรเงี้ย indicator มา อี เอ็ม เอ อะไรก็ว่าไปเนอะ อืม เนี่ย สมมติว่า เฮ้ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว สมมติกราฟอยู่ตรงนี้ เห็นปะสมมติว่ากราฟอันนี้นะที่เราเห็น แล้วก็ แล้วก็เฮ้ยมันมันเริ่มย่อแล้วอันเดี๋ยวหนูจะค่อยๆไล่นะเฮ้ยมันมันเริ่มย่อแล้วทุกคนเห็นปะมันเริ่มย่อพอมันเริ่มย่อเราก็จับสิ เราก็จับ รับที่ไหนดีล่ะอะไรเงี้ย อันนี้มันก็มาที่หกสิบเอ็ดจุดแปดเห็นปะอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะคือ คือมันเป็นเครื่องมือง่ายๆ แต่ว่ามันทรงอิทธิพลกับนุกมากเลยนะ มันทรงอิทธิคือนุกใช้จริงๆอ่ะ เนี่ยใช้ใช้ตลอด จะ time frame อะไรก็แล้วแต่นุกนุกนุกใช้ตลอด อืม ก็เอาไปจับเป็น confluence กับหน้าเทรดตัวเองดู แล้วก็ ลองไปฝึกทำ backtest เนอะนุกจะไม่ spoil แล้วว่าเออทองมันลงมาที่ไหนทองนะมันจะชอบลงมาที่ Fibo Fibo หนึ่งนะนุกจะบอกไว้ให้ ลองไปลองไปทำ backtest ดู นุกจะไม่ spoil เพราะนุกสนับสนุนให้ทุกคนทำ backtest เยอะๆเนอะ อืม ก็อ่าคู่เงินแต่ละตัว จี ยู จี เจ ไม่ว่าจะค่าอะไรก็ตามอะไรอะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีอ่า Fibo ที่ตัวเองชอบอะอยู่ลองไปดูนะ จี เจ อาจจะแบบย่อนิดเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ลองลองไปทำ backtest ดูว่า อ่าทองลงมาที่เท่าไหร่ อี ยู มันชอบลงมาที่เท่าไหร่ ลองไปฝึกใช้ดูนะ แต่ละตัวไม่เหมือนกันนุกนุกบอกได้เลย อืม ก็วันนี้น่าจะ โอเคแล้ว Fibo Retracement ก็เดี๋ยว อ่า สัปดาห์หน้านุกน่าจะมาต่อ projection อะไรอย่างเงี้ย อืม projection projection แล้วก็ extension เนอะโอเค ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ